รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจ จอยซ์ ไมเออร์
ฉันกล้าพูดได้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกหงุดหงิด มันเป็นเพราะคุณกำลังพยายามทำบางอย่างให้เกิดขึ้นซึ่งมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ทำได้ วันนี้ฉันอยากจะหนุนใจคุณว่า ให้เลิกคิดได้แล้วว่าคุณจะไปได้อีกไกลแค่ไหนแต่ให้เริ่มคิดว่าคุณมาไกลแค่ไหนแล้ว ฉันอยากจะพูดอีกครั้งหนึ่งว่า มารซาตานไม่มีทางมาบอกคุณทุกเช้าว่าคุณมาไกลแค่ไหนแล้ว มันจะย้ำให้คุณคิดว่าคุณยังจะต้องไปอีกไกลแค่ไหน ถ้าคุณเอาแต่จดจ่อเรื่องที่ผิดพลาดของตัวเองอยู่ตลอดเวลาคุณก็จะยิ่งทำแต่เรื่องที่ผิดพลาดมากขึ้นไปอีก แต่ถ้าคุณจดจ่ออยู่กับความก้าวหน้าของคุณ คุณจะขอบคุณพระเจ้าเพราะว่านั่นเป็นเพราะพระเจ้าไม่ใช่เพราะคุณขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงลูก ขอบคุณที่ลูกพัฒนามาได้ถึงขนาดนี้แล้ว ลูกวางใจในพระองค์ว่าพระองค์จะเปลี่ยนเรื่องที่ลูกจำเป็นต้องเปลี่ยนได้ตอนนี้ลูกรู้แล้วว่าไม่ว่าตอนนี้ลูกจะเป็นยังไงหรือตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยพระองค์ก็ไม่ได้ทรงรักลูกน้อยลงเลยฉันไม่ได้พยายามที่จะเปลี่ยนเพื่อให้พระเจ้ามารักฉันฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าฉันรักพระองค์ คุณเข้าใจใช่ไหม อาจารย์เปาโลกำลังสอนเรื่องการงานของเนื้อหนังกับชาวกาลาเทียว่าพวกเขาจะไม่ พวกเขาจะไม่ได้รับความรอดจากการพยายามรักษากฎระเบียบต่างๆพวกเขาได้รับความรอดยังไงพวกเขาก็ควรจะใช้ชีวิตแบบนั้นพวกเขาได้รับความรอดโดยพระคุณผ่านทางความเชื่อพวกเขาก็ควรจะใช้ชีวิตแบบนั้น ฉะนั้นพวกเขาก็เริ่มกลับมา ที่การงานของเนื้อหนังอีกครั้ง คุณสังเกตไหมว่าเขาบอกว่าข้าพเจ้าใคร่รู้ ข้าพเจ้าใคร่รู้ข้อเดียวจากท่านว่าท่านได้รับพระวิญญาณโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติหรือได้รับโดยความเชื่อตามที่ท่านได้ฟังท่านทั้งหลายเขลาถึงเพียงนั้นเชียวหรือพวกท่านเริ่มต้นด้วยพระวิญญาณแต่จบลงด้วยเนื้อหนังกระนั้นหรือ ฉันอยากจะอธิบายให้คุณเข้าใจว่าพระคัมภีร์ในพระธรรมกาลาเทียเปลี่ยนชีวิตของฉันยังไงบ้างเมื่อสามสิบปีที่แล้ว เพราะฉันแทบจะฆ่าตัวตายด้วยการงานของเนื้อหนัง คือฉันเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมุ่งมั่น ว่าฉันจะต้องเปลี่ยนให้ได้ มีใครเข้าใจฉันไหม ฉันจะต้องเปลี่ยนตัวเองให้ได้ฉัน ฉัน จะปิดปากตัวเองให้เงียบสนิท ฉัน จะเป็นคนอ่อนหวานน่ารัก คุณเข้าใจใช่ไหมว่าโดยธรรมชาติของฉันฉันไม่ใช่คนที่อ่อนหวาน ฉันเป็นแบบนี้มากกว่าอ้า บางครั้งพระเจ้าก็ให้เรามีข้อบกพร่องเพื่อเราจะได้ต้องการพระองค์ ฉันขอโทษนะแต่คุณจะสมบูรณ์แบบไม่ได้แน่ฉะนั้นยอมรับมันซะเถอะ มันก็เป็นแบบนั้นแหละ ฉันพยายามหนักมากแต่มันก็ทำให้ฉันหงุดหงิดอยู่ตลอดเวลา อีกครั้งนะคะฉันจะให้คุณดูป้ายของฉัน ฉันกล้าพูดได้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกหงุดหงิด มันเป็นเพราะคุณกำลังพยายามทำบางอย่างให้เกิดขึ้นซึ่งมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ทำได้ มาค่ะ การพยายามเปลี่ยนลูกๆของคุณขอให้โชคดีนะ ถ้าคุณมีลูกสามหรือสี่คนแต่ละคนก็มีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันออกไป จนคุณสงสัยว่าทั้งสี่คนเกิดมาจากท้องเดียวกันจริงๆหรือเปล่า ใช่ไหมคะมีใครบ้างที่มีลูกที่มีนิสัยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และแน่นอนถ้าคุณยังไม่ได้เรียนรู้ว่าทุกคนไม่มีใครเหมือนกันเลยคุณก็จะคิดว่าทุกคนควรจะเป็นเหมือนคุณ มีใครบ้างที่แต่งงานแล้วและคุณก็พยายามเปลี่ยนสามีหรือเปลี่ยนภรรยาของคุณให้เป็นเหมือนคุณ แต่เหตุผลทั้งหมดที่คุณสนใจเขาก็เพราะว่าเขามีนิสัยที่ไม่เหมือนคุณ เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ให้คนคนหนึ่งมีครบทุกอย่างพระองค์ให้เราทุกคนมีส่วนร่วม เพื่อเราจะได้ต้องการซึ่งกันและกัน เพื่อเราจะดึงดูดคนบางคนที่มีในสิ่งที่เราไม่มี เราจำเป็นต้อง ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้าฉันเข้มแข็งในเรื่องที่เดฟอ่อนแอหรือถ้าเขาเข้มแข็งในเรื่องที่ฉันอ่อนแอแทนที่ฉันจะพยายามเปลี่ยนเขาหรือเขาพยายามจะเปลี่ยนฉันเราก็ควรที่จะช่วยกัน คุณกำลังพูดถึงงานหลักของเนื้อหนังคือการพยายามเปลี่ยนคนอื่นให้เป็นเหมือนอย่างที่คุณอยากให้เขาเป็น บางทีคุณอาจจะมาที่นี่เพื่อให้พระเจ้าสำแดงว่าคุณต้องทำยังไง และพระเจ้ากำลังบอกว่าสิ่งที่เราอยากให้เจ้าทำก็คือเลิกทำทุกอย่างที่กำลังทำอยู่ แล้วเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน อาเมนไหม มีปีศาจตัวเล็กๆนั่งอยู่บนบ่าของเราตะโกนใส่หูเราทั้งวันว่าเธอจะทำยังไงต่อไปเธอจะทำยังไงต่อไป คำตอบก็คือฉันจะวางใจพระเจ้าและรอคอยพระองค์ ฉันจะให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าในชีวิตของฉันและฉันจะมีความสุขกับชีวิต และฉันจะมีความสุขกับตัวเองในแบบที่กำลังเป็นอยู่ในระหว่างที่พระเจ้ากำลังเปลี่ยนฉันให้เป็นอย่างที่พระองค์ต้องการ อาเมนไหม อาจารย์เปาโลบอกว่าโอ้ชาวกาลาเทียคนเขลา ฉันขอเปลี่ยนเป็นโอ้ชาวซาฮอนเซ่คนเขลา ชาวแคลิฟอร์เนียหรือ หรือที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ พวกท่านเป็นคนเขลาไร้สำนึกและคิดไม่ได้ว่าท่านได้รับความรอด โดยตรง จากความเชื่อและความเชื่อเท่านั้นเลยแต่ตอนนี้ ท่านคิดว่าจะทำให้ตัวเองสมบูรณ์แบบได้ ด้วยการงานของเนื้อหนังอย่างนั้นเหรอ โอ้ข้อนี้เปลี่ยนฉันอย่างสิ้นเชิงจริงๆ ตอนนั้นเองที่ฉันได้เข้าใจพระคุณจริงๆ มีคำสอนเรื่องพระคุณมากมายและพระคุณก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ถ้าเราไม่รู้เกี่ยวกับพระคุณเพราะอย่างนี้เองในช่วงแรกของจดหมายได้เขียนไว้ว่าขอให้พระคุณและสันติสุขของพระเจ้าอยู่กับท่าน พระคุณจะไม่มีสันติสุขแน่ถ้าคุณไม่รู้จักพระคุณ เพราะพระคุณคือการเข้าใจว่าคุณทำอะไรได้หรือทำอะไรไม่ได้แล้วก็ทำสิ่งที่คุณทำได้แล้ววางใจว่าพระเจ้าจะทำในส่วนที่คุณทำไม่ได้จากนั้นถ้าพระองค์ไม่ได้ทำเร็วอย่างที่คุณอยากให้พระองค์ทำคุณก็จะอดทนและรอคอยและมีความสุขในระหว่างที่คุณรอคอย พระคุณหรือการงานของเนื้อหนังจะเป็นอันไหนดี คุณจะใช้ชีวิตยังไงคุณจะใช้ชีวิตโดยฤทธิ์เดชของพระเจ้าหรือด้วยกำลังของคุณเอง ด้วยความพยายามของตัวเองหรือจะวางใจในพระเจ้าว่า จะทำการอัศจรรย์ เมื่อคุณเชื่อ ในพระองค์ รู้ไหมพระคัมภีร์บอกว่าท่านไม่มีเพราะท่านไม่ได้ขอเราจะประหลาดใจมากถ้าเราเลิกพยายามทำให้มันเกิดขึ้นด้วยกำลังของเราเองและทูลขอพระเจ้า จงขอและจะได้เพื่อความชื่นชมยินดีของท่านจะมีเต็มเปี่ยมฉันชอบมาก หลังจากได้รับความรอดพระองค์ก็จะเริ่มกระบวนการชำระเราให้บริสุทธิ์ทีนี้เราได้รับการชำระแล้ว ซึ่งหมายถึงการชำระให้บริสุทธิ์ ในตอนที่เราบังเกิดใหม่ แต่ในฟิลิปปีบทที่สองข้อสิบสองถึงสิบสาม บอกว่าฉะนั้นพวกที่รักของข้าพเจ้า เหมือนอย่างที่ท่านเชื่อฟังข้าพเจ้าอยู่เสมอท่านจงอุตส่าห์ประพฤติอย่างสมกับความรอดของท่านทั้งหลายด้วยความเกรงกลัวและตัวสั่นไม่เฉพาะในเวลาที่ข้าพเจ้าอยู่ด้วยเท่านั้น แต่มากยิ่งกว่านั้นอีกในเวลาที่ข้าพเจ้าไม่อยู่เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงทำการอยู่ภายในพวกท่าน หลังจากนั้นยังบอกด้วยว่าอย่าทำด้วยกำลังของท่านเอง แต่ให้พระเจ้าทำการในท่าน ฉะนั้นพระเจ้า ทรงชำระเรา พระเจ้าประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เรา เพราะอะไร เพราะว่าพระวิญญาณของพระองค์นั้นบริสุทธิ์ ฉะนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์คือผู้เดียวที่สามารถทำการบริสุทธิ์ ในเราได้ จงฝึกฝนความรอดของท่าน เขาไม่ได้บอกว่าจงฝึกเพื่อที่จะได้รับความรอด ความรอดเป็นของขวัญที่มาถึงคุณแบบให้เปล่า ฉันน่าจะพูดเรื่องนี้ไปในตอนที่แล้วหรืออาจจะเป็นเช้านี้ ภายในในจิตวิญญาณของคุณ คุณสมบูรณ์แบบ คุณบริสุทธิ์ คุณถูกเรียกว่าเป็นนักบุญ คุณเป็นคนชอบธรรม คุณถูกชำระให้ชอบธรรมกับพระเจ้า คุณเต็มไปด้วยความรัก ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกอย่างอยู่ภายในคุณแล้ว ความรัก ความปลาบปลื้มใจ สันติสุข ความอดกลั้นใจ ความปราณี ความดี คุณมีครบแล้ว เห็นไหมปัญหาของเราคือเราใช้ชีวิตพยายามไขว่คว้าบางอย่างที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมเราถึงหงุดหงิด ฉะนั้นคุณจำเป็นต้องเรียนรู้ว่าฉันเป็นคนชอบธรรมในพระเจ้า ฉันถูกชำระให้ชอบธรรมกับพระเจ้า เอาล่ะฟังให้ดีค่ะ ยิ่งคุณเชื่อแบบนั้นมากเท่าไหร่ คุณก็จะแสดงพฤติกรรมที่ถูกต้องออกมามากขึ้นเท่านั้น แต่ในระบบของพระเจ้าคุณต้องเชื่อก่อนคุณถึงจะได้รับ ตั้งใจฟังให้ดีค่ะ เรามีประมาณสิบนาทีก่อนจะจบเรื่องนี้ ในระบบของพระเจ้า คุณต้องเชื่อก่อนที่จะได้เห็นกับตา ความเชื่อคืออะไร ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่คุณหวังไว้ เป็นความแน่ใจในสิ่งที่คุณมองไม่เห็น ฉะนั้น อันดับแรกคุณได้รับเพราะความเชื่อ ฉันเชื่อว่าหลังจากตายไปแล้ว ฉันจะได้ไปสวรรค์ แล้วฉันรู้ได้ยังไงล่ะ ฉันยังไม่เคยเห็นสวรรค์เลย และยังไม่เคยได้ไปสวรรค์ด้วย ฉันไม่เคยเจอใครที่เคยไปแล้วกลับมาเล่าให้ฉันฟัง แต่ฉันเชื่ออย่างนั้น ฉันกล้าบอกเลยว่าสิ่งที่เราเชื่อในใจของเรา มีพลังมากกว่าสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาซะอีก ฉันเชื่อนะ บอกตามตรง ฉันมองว่าความเชื่อเป็นการอัศจรรย์จากพระเจ้า แล้วเราในฐานะที่เป็นคริสเตียน เรามีความเชื่อกับสิ่งที่เราเชื่อได้ยังไง คือถ้าพระเจ้าไม่ประทานพระคุณ คือเราเชื่อได้ยังไงว่า พระเยซูเกิดมาจากสาวพรหมจารี <laughs> พระเจ้าลงมาบนโลกนี้ มาสวมสภาพมนุษย์ ถูกตรึงบนกางเขนแล้วสิ้นพระชนม์ด้วยความเจ็บปวด ถูกทุบตีเพื่อเรา รับเอาความบาปของเราไว้กับพระองค์ จนถึงจุดที่พระองค์ถูกทำร้ายจนสภาพจำแทบไม่ได้ รับความเจ็บป่วยและความบาปของเรา ตายแทนความบาปของเรา จนวันที่สามพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย เอากุญแจแห่งนรกมาจากซาตาน ตอนนี้พระองค์ประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า รอให้ศัตรูตัวสุดท้ายมาเป็นที่รองพระบาทของพระองค์ ฉันไม่เคยเห็นสิ่งเหล่านี้เลย แต่ฉันรู้ และฉันรู้ และฉันรู้ และฉันรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริง และฉันรู้จนถึงขั้นที่ยอมมอบชีวิตทั้งหมดของฉันให้สิ่งเหล่านี้ ทุกการกระทำของฉันอยู่บนพื้นฐานของเรื่องนี้ และมันก็มีบ้างเป็นระยะระยะ ไม่รู้สิ อาจจะสองสามปีครั้งหนึ่ง ที่มารซาตานจะแทรกความคิดเข้ามาว่า แล้วถ้าเธอคิดผิดล่ะ แต่ฉันก็มีความสุขดี ฉะนั้นฉันก็อยากจะถามคุณเหมือนกัน มารอาจจะถามฉันว่า แล้วถ้าเธอคิดผิดล่ะ แต่ฉันก็ไม่เคยทำให้ตัวเองเจ็บเลย ถึงอย่างนั้น ฉันก็ยังมีความสุขอยู่ดี แต่ฉันอยากจะถามคุณว่าแล้วถ้าคุณคิดผิดล่ะ คราวนี้คุณมีปัญหาซะแล้ว เพราะพระเยซูกำลังเสด็จกลับมา มาค่ะ พระเยซูกำลังเสด็จกลับมา และทุกคนจะต้องยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้า แล้วรายงานชีวิตของตัวเองกับพระองค์ การพิพากษาจะเกิดขึ้นแน่นอน ฉันขอบคุณพระเจ้าสำหรับความเชื่อที่ฉันเชื่อ ความเชื่อเป็นแก่นแท้ของสิ่งที่หวังไว้ เป็นหลักฐานของสิ่งที่ยังมองไม่เห็น เพราะอะไรรู้ไหม เวลามารบอกฉันว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก คุณรู้สึกว่าพระเจ้าสัญญากับคุณไว้ แต่มันผ่านมาแล้วสิบสองปี แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย รู้ไหมสุดท้ายฉันก็ฝึกให้ตัวเองพูดว่า พระเจ้ากำลังทำงานอยู่ พระเจ้ากำลังทำงานอยู่ ฉันไม่สนว่าฉันจะเห็นหรือไม่เห็นอะไร พระเจ้ากำลังทำงานอยู่ ความเชื่อเป็นแก่นแท้ของสิ่งที่หวังไว้ และความหวังคืออะไร ความหวังคือการคาดหวังอย่างมีความสุข ว่าจะมีสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น พระเจ้าอยากให้เรามีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวัง ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความหวังและเราจะมีความเชื่อ และถ้าเรามีความเชื่อแล้ว พระเจ้าก็จะทำสิ่งที่อัศจรรย์ในชีวิตของเรา แต่อย่างน้อยคุณก็ต้องเริ่มด้วยท่าทีแบบนี้ว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับฉัน มาค่ะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับฉัน ถ้าคุณทำอย่างอื่นไม่ได้เลย อย่างน้อยก็ยึดเรื่องนี้ไว้ให้มั่น ว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณรับใช้พระเจ้าที่แสนดีที่มีแผนการที่ดีเพื่อคุณ คุณสามารถวางความเชื่อในเรื่องนี้ได้ แล้วเลิกพยายามทำทุกอย่างให้สำเร็จด้วยกำลังของคุณเอง ทำตัวเองให้เหนื่อยจากการงานของเนื้อหนัง พยายามทำให้พระเจ้าประทับใจ หรือพยายามทำดีทุกเรื่องเพื่อให้พระเจ้ารักคุณ ตอนนี้พระเจ้ารักคุณอยู่แล้ว และพระองค์ทรงพอพระทัยคุณ เพราะคุณเชื่อในพระองค์ แค่ร่วมมือกับพระเจ้าฝึกฝนความรอดของคุณ เชื่อว่าคุณถูกชำระให้ชอบธรรมกับพระเจ้า เชื่อว่าคุณมีสันติสุข เชื่อว่าคุณมีความชื่นชมยินดี ยิ่งคุณเชื่อว่าคุณมีสิ่งนั้นมากเท่าไหร่ มันก็จะเกิดผลในชีวิตของคุณมากขึ้นเท่านั้น คุณฟังอยู่ไหมคะ คุณเข้าใจที่ฉันพูดไหม ฉันอธิบายชัดเจนดีไหม ทุกวันฉันจะพูดว่าฉันเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าในพระคริสต์ ฉันมี list ว่าเราเป็นใครในพระคริสต์ คุณไปหาในออนไลน์ได้เลย ลอง search ดู Who We Are in Christ by Joyce Meyer และมันจะออกมาเป็นข้อๆเลย มันจะบอกทุกสิ่งที่เราเป็นในพระคัมภีร์ เราเป็นใครในพระคริสต์ เราไม่ได้เป็นด้วยตัวของเราเอง แต่เราเป็นคนนั้นในพระคริสต์ ฉันเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าในพระคริสต์ ฉันเป็นคนบริสุทธิ์ ฉันได้รับการชำระแล้ว ฉันได้รับความรอด ฉันได้ไปสวรรค์ ฉันเป็นคนเข้มแข็ง ฉันมีกำลัง ฉันได้รับการเจิม ฉันมีสันติสุข ท่านจงอุตส่าห์ประพฤติอย่างสมกับความรอดด้วยความเกรงกลัวและตัวสั่น อะไรคือความเกรงกลัวและตัวสั่น เราไม่ต้องกลัวพระเจ้าไม่ใช่เหรอ เราต้องมีความเกรงกลัว เพราะเรื่องนี้หายไปเยอะเลย เราถึงมีคริสเตียนที่ทำตัวไม่เหมาะสม เราควรเกรงกลัวพระเจ้าว่าพระองค์ตรัสยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ถ้าฉันอยากได้บำเหน็จจากพระเจ้าในชีวิตของฉัน ฉันก็จะต้องทำตามที่พระองค์บอกให้ฉันทำ ขอบคุณพระเจ้าที่ฉันไม่จำเป็นต้องทำแบบลำบากยากเย็น ฉันทำโดยพระคุณ เพราะพระคุณ ไม่ใช่แค่ความโปรดปรานจากพระเจ้า แต่ก็ยังมีกำลังและฤทธิเดชของพระองค์ ที่ทำให้ฉันสามารถทำในสิ่งที่พระองค์บอกให้ฉันทำได้ คนที่อยู่ใต้กฎบัญญัติยังต้องต่อสู้ เราไม่จำเป็นต้องดิ้นรนอะไรอีกแล้ว เพราะเรามีพระคริสต์ผู้ทรงทำผ่านทางเรา หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ จงเว้นเสียจากสิ่งที่ชั่วทุกอย่างเป็นเรื่องที่ท้าทายมากเลยใช่ไหม หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อยี่สิบสองจงเว้นเสียจากสิ่งที่ชั่วทุกอย่าง มาดูตรงนี้ค่ะขอให้พระเจ้าแห่งสันติสุขทรงชำระท่านทั้งหลายให้เป็นคนบริสุทธิ์หมดจด ใครเป็นคนชำระนะ พระเจ้าเอง และทรงรักษาทั้งวิญญาณจิตใจและร่างกายของท่านไว้ให้ปราศจากการติเตียนจนถึงวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมา พระองค์ผู้ทรงเรียกท่านนั้นซื่อสัตย์และพระองค์จะทรงทำให้สำเร็จ มาค่ะฉันจะลงจากเวทีแล้วใครเป็นคนทำนะฉันไม่ได้เป็นคนทำคุณก็ไม่ได้เป็นคนทำแต่พระองค์จะเป็นผู้ลงมือทำเอง พระองค์จะเป็นคนทำเมื่อเราเชื่อในพระองค์เราใช้ชีวิตด้วยความเชื่อคนชอบธรรมจะมีชีวิตดำรงอยู่โดยความเชื่อ อย่าเพิ่งลุกออกจากเตียงในตอนเช้าจนกว่าคุณจะตื่นด้วยความเชื่อ ช่วยลูกด้วย นี่เป็นคำอธิษฐานที่ดีที่สุดช่วยลูกด้วย ฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อหกข้าพเจ้าแน่ใจอย่างนี้ว่า พระองค์ผู้ทรงเริ่มต้นการดีไว้ในพวกท่าน จะทรงทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ โรมบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าโอ้ยข้าพเจ้าเป็นคนน่าสมเพชอะไรเช่นนี้ ใครจะช่วยให้พ้นจากร่างกายแห่งความตายนี้ ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าควรทำก็ไม่ได้ทำสิ่งที่พระเจ้าไม่ควรทำก็กลับทำข้าพเจ้าเป็นอะไรกัน ทุกคนเข้าใจดีเราทุกคนก็พูดเหมือนกันว่าฉันเป็นอะไรเนี่ย โอ้ยข้าพเจ้าเป็นคนน่าสมเพชอะไรเช่นนี้ใครจะช่วยข้าพเจ้าใครจะปลดปล่อยข้าพเจ้าปรากฏว่าเขาลองทำทุกอย่างแล้วแต่มันไม่ได้ผล ฉันชอบตรงนี้ขอบคุณพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ฉะนั้นทางด้านจิตใจข้าพเจ้ารับใช้ธรรมบัญญัติของพระเจ้าแต่ทางฝ่ายเนื้อหนังข้าพเจ้ารับใช้กฎแห่งบาป เขาถามว่าใครจะช่วยปลดปล่อยข้าพเจ้าฉบับขยายความบอกว่าโอ้ขอบคุณพระเจ้าพระองค์จะเป็นผู้นั้น ใครจะปลดปล่อยคุณโอ้ขอบคุณพระเจ้าพระองค์จะปลดปล่อยคุณ ฉันอยากให้คุณกลับไปแบบมีความสุขใครจะปลดปล่อยฉันโอ้ขอบคุณพระเจ้าพระองค์จะเป็นผู้นั้น ทุกคนพูดพร้อมกันฉันมีพร้อมแล้ว คุณมีทุกอย่างที่ต้องการพร้อมแล้วในจิตวิญญาณของคุณ ที่จะเป็นผู้ชนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนในชีวิตก็ตาม ยิ่งคุณพยายามทำให้มันเกิดขึ้นด้วยตัวของตัวเองโดยที่ไม่มีพระเจ้าคุณก็จะยิ่งล้มเหลวพังพินาศมากขึ้นเท่านั้นเองแต่ยิ่งคุณฝึกที่จะพึ่งพาพระเจ้ามากเท่าไหร่ พระองค์อยากให้คุณเป็นเหมือนทารกตัวน้อยๆที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เด็กๆต้องการแม่ เด็กๆต้องการพ่อ ฉันอยากจะบอกว่าคุณต้องการพระเยซูคุณต้องการพระบิดาคุณต้องการพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณต้องการพระวจนะของพระเจ้า อาเมนไหม เรามาปิดท้ายด้วยข้อนี้ฮีบรูบทที่หกข้อสิบสองถึงสิบสี่ เพื่อไม่ให้พวกท่านเป็นคนเฉื่อยช้าแต่ให้เลียนแบบคนเหล่านั้นที่โดยทางความเชื่อและความอดทน จึงได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้เป็นมรดก ไม่ใช่แค่ความเชื่อแต่เป็นความเชื่อและความอดทน เมื่อไหร่ที่คุณมีความเชื่อในพระเจ้าสำหรับบางอย่างในชีวิตของคุณ คุณจะยังไม่ได้ในทันที ระหว่างที่คุณรอคอยจะเป็นช่วงเวลาแห่งการทดสอบ มาค่ะ ช่วงเวลาแห่งการรอคอยคือช่วงเวลาในถิ่นทุรกันดาร มันไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นมันดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคุณเหนื่อยกับการรอคอยจนคุณอยากจะดึงผมตัวเองออกมาให้หมด แต่ให้คุณพูดว่า พระเจ้ากำลังทำงาน ฉันอาจจะยังไม่เห็นแต่ฉันจะได้เห็นแน่นอน เพราะเมื่อพระเจ้าทรงสัญญากับอับราฮัมนั้นโดยเหตุที่ไม่มีใครเป็นใหญ่กว่าพระองค์ที่พระองค์ทรงอ้างในการสาบานพระองค์ทรงสาบานโดยอ้างพระองค์เองคือตรัสว่าเราจะอวยพรเจ้าและจะให้เจ้าทวีมากขึ้นอย่างแน่นอน พระเจ้าจะตรัสกับคุณเหมือนกัน ถ้าคุณมีความเชื่อเหมือนที่อับราฮัมมี อับราฮัมเชื่อพระเจ้าและพระองค์ทรงถือว่าท่านเป็นคนชอบธรรมอย่างไร พระเจ้าตรัสว่าแน่นอนเราจะอวยพรเจ้า และจะให้เจ้า ทวีมากขึ้นอย่างแน่นอนบำเหน็จของเจ้าจะยิ่งใหญ่ ฉันจะปิดท้ายด้วยพระคัมภีร์ข้อนี้ฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อหกแต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะไม่เป็นที่พอพระทัยเลย เพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้านั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จ แก่คนเหล่านั้นที่แสวงหาพระองค์ เอาล่ะฉันอยากให้ทุกคนพูดออกมาด้วยความเชื่อด้วยกันสำหรับคนที่ต้องการต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอด เราไม่จำเป็นต้องทำเหมือนกันทุกครั้งรอบนี้เราจะทำแบบนี้ด้วยกัน ถ้าคุณยังไม่เคยต้อนรับพระเยซูหรือคุณกำลังออกห่าง ถ้าคุณเชื่อด้วยปากและรับด้วยใจของคุณว่า พระเยซูเป็นพระเจ้าคุณก็จะได้รับความรอด ทุกคนพูดตามฉันพระบิดาลูกรักพระองค์ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับพระเยซู พระเยซูลูกเชื่อในพระองค์ ลูกเชื่อว่าพระองค์สิ้นพระชนม์เพื่อลูก ทรงไถ่ความบาปของลูก พระองค์ทรงรับการลงโทษแทนลูก ลูกต้องการพระองค์ในชีวิต ลูกต้องมีพระองค์ในชีวิต ลูกเสียใจสำหรับความบาปของลูก ลูกขอหันหลังให้กับบาป แล้วหันกลับมาหาพระองค์ ลูกขอยอมจำนน คราวนี้ปล่อยทุกอย่างไป มาค่ะ ทิ้งมันไปให้หมด ทิ้งความกังวลของคุณไปถวายตัวของคุณให้พระเจ้า ลูกขอยอมจำนน เรามาจบด้วยกันค่ะ พระเจ้าโปรดรับลูกไว้อย่างที่ลูกเป็น และเปลี่ยนลูกให้เป็นอย่างที่พระองค์ทรงต้องการ ลูกขอต้อนรับพระองค์ เป็นพระเจ้าของลูก ลูกรู้ว่าพระองค์ทรงรักลูก ลูกกำลังอยู่ระหว่างทางไปสวรรค์ และลูกจะมีความสุขกับการเดินทาง อาเมน พระเจ้าได้ประทานทุกอย่างที่เราจำเป็นที่ต้องได้รับชัยชนะในชีวิตแล้ว หน้าที่ของเราก็คือกระตือรือร้นแสวงหาพระองค์ หลังจากนั้นเราถึงจะได้เห็นทุกสิ่งที่พระองค์ได้ประทานให้เรา และเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะรับมันเอาไว้